ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาส่องเขียดนะครับนี่เขียดแบบ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับกลางวันแต่กลางคืนมันหยุดแล้วครับเดี๋ยวเราไป เลาะส่องเขียดนะครับ อันนี้มีคนนำหน้าเราไปแล้วนะครับแบบ แบบมีรถผ่านเราไปอะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้าแบบว่าคนหาไปก่อนนะครับ ครับเราก็จอดรถแล้วนะครับนี่เราเจอเขียดแล้ว นี่นะครับตาเขียดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันไกลมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไปใกล้ๆดีกว่า นี่นะครับเขียด เขียดนานะครับเขียดนาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นตาไหมครับ จะสว่างหน่อยครับเนี่ย ตัวเขียดนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระชังนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ สองตัวแล้วนะครับ ครับเมื่อกี้มันเป็นหล่มนะครับเป็นเหมือน ที่ดินเขาไถใหม่ครับแล้วมันโดนฝน เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่า ไปข้างหน้านู่น นี่นะครับ โดดหนีแล้วครับ ไม่ทันครับ นี่นะครับ ตาเขียดเต็มเลยนะครับ แต่ไม้ของเรานี่มันเป็นแบบ ไม่ใช่ขวดนะครับ มันเป็นแบบนี้มันก็เลยแบบจับยากหน่อยครับ นี่นะครับ เอาหลอด เอามือจับดีกว่า นี่เราก็เปลี่ยนที่แล้วนะครับ เราก็ไม่ได้จับมากมายเท่าไหร่นะครับ เอาแค่พอ พอกินนะครับ ครับนี่ก็คือเขียดหยวกนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำเมนูพรุ่งนี้นะครับ เหนื่อยแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคั่วเขียดนะครับ นี่เขียดแล้วก็ทำไส้ออกให้หมดนะครับนี่ สับเขียดให้ละเอียดนะครับ ครับความละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่กระทะเลยครับ ครับผักที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีชะอมนะครับ ยอดเสี้ยวนะครับ อันนี้สัญญาเฟื่องครับ ใบมะกรูด กะเพรา ผักหวานนะครับ อันนี้เป็นใบชะพูครับ วันนี้เราก็จะใส่ผักแบบเยอะๆหน่อยนะครับ ตั้งไฟได้เลยครับ เราก็จะลวนเขียดกับพริกแกงก่อนนะครับ เติมกะทิลงไปนะครับ นิดหน่อยครับ เติมพริกแกงเพิ่มนิดหน่อยครับ หยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ น้ำมันพืชครับ น้ำมันนี่ก็จะช่วยเรื่องความหอมนะครับ แบบพริกแกงเราก็จะได้หอมขึ้นนะครับ เติมกะทิลงไปอีกนะครับ ผงพิเศษครับ ผงอร่อยนะครับ น้ำปลานะครับ พริกแดงสันยาเฟื่องใบมะกรูดนะครับ ชิมรสชาตินะครับ ครับในเมื่อรสชาติพอดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักที่เราเผ็ดไว้ลงไปนะครับ ราดกะทิที่เหลือลงไปนะครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ ครับพร้อมรับประทานได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นข้าวสวย เส้นเคยนะครับ มา ปีละครั้งนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นสารยาเฟื่องนะครับ อืม สารยาเฟื่องนี่ก็จะเป็นแบบกลิ่นไผ่อะครับ หอมๆ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้านะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ